สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อั่นมาซอยอิ๋วหาเห็ดเด้อจ้ามื้อนี้อิ๋วบุกเดี่ยวจ้าพี่น้องจ้าโอ้ยอากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะจ้าใบไม้ก็เปลี่ยนสีแล้วจ้าเดี๋ยวมาซอยอิ๋วส่องเห็ดนะจ้ามาเบิ่งว่าอิ๋วสิได้เห็ดบ่มื้อนี้จ้าพอแล้วจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งดูจ้าเห็ดแตรดำคือเก่าจ้าอืมเพิ่นยังงามอยู่เนาะจ้าปาดเบิ่งดอกเพิ่นจ้าพี่น้องจ้ายุ่มเดียวจ้านี่อีกดอกหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าอยู่ใกล้ๆกันจ้าเว้ยพู้นน่ะเต็มมือจ้ะพี่น้องจ้ะงามงามพู้นน่ะดอกบักใหญ่เลยจ้ะเท่าฝ่ามืออยู่เลยอยู่ย่างมาบางหันอิ๋วก็ได้อั่นเห็ดมันปูหน่อยหนึ่งเด้อจ้าเอามาตื่มกันเพิ่นแอบอยู่หม้องนี้ก็มีเด้อจ้ะโอ้พู้นน่ะป๊าดดอกใหญ่คักพี่น้องจ้าพู้นน่ะเดี๋ยวตัดขาหม้องนี้ออกเนาะเปิดใหญ่คักใหญ่แน่เพิ่นนั่นกรอบเพิ่นได้ฝนเพิ่นแตกเนาะจ้ะเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าอิ๋วว่าอิ๋วพ้ออันอิ๋วพ้อหมู่เพิ่นอีกแล้วเนาะจ้าอยู่ใกล้ๆกันก็มีอยู่เบิ่งนี่จ้ะพี่น้องจ้าดอกงามๆเนาะอืมเพิ่นหัวแต่ออกใหม่เดะนี่อิ๋วว่าเพราะเพิ่นยังเป็นสีน้ำตาลอยู่จ้ะอืมอืมได้เก็บอยู่จ้าพี่น้องจ๋าสีใบไม้กับสีดอกเห็ดเด้อจ้ะบ่ได้แตกต่างกันปานใดเบิ่งยากอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดอกนี้จ้ะงามงามยอมหนึ่งอยู่หม้องนี้จ้ะอืมงามจ้ะเริ่มได้จักหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าเก็บไปได้เรื่อยๆจ้ะเพิ่นมีออมแอมออมแอมเนาะนำหมู่นี้เนาะเทื่อละดอกสองดอกจ้ะ อยู่ว่าเพิ่นเคยเป็นหมู่ใหญ่ละหม้องนี้อั่นคนฮอยคนเพิ่นเก็บแล้วเนาะ แต่ว่าหม้องทางนี้อิ๋วยังบ่เคยมาจ้ะ บ่แม่นอิ๋วเนาะ <laughs> อยู่หม้องนี้ก็ดอกหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า โหดอกนี้งามอยู่จ้ะ อืม เอาแต่หม้องเพิ่นบ่เปื่อยเนาะ พี่น้องจ๋าอิ๋วได้มันละจ้าย่างมาหน่อยเดียวเนาะจ้ะพู้นน่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดู ดำดำอยู่นำมันโคนต้นไม้น้อยจ้ะพี่น้องจ๋าพู้นน่ะสับลาบไปเลยจ้ะไปจ้ะพี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดนำอิ๋วเด้อจ้า เห็ดแตรดำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาม่วนนำกันจ้า เพิ่นสิอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นสิอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่เลยจ้ะพู้นน่ะ เบิ่งดอกนี้จ้ะ หัวแต่ออกก็มีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าน้อยๆแน่ๆก็มีจ้ะ อืม เบิ่งกลุ่มนี้จ้ะพี่น้องจ๋า น้อยๆแน่ๆก็มีเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นหัวแต่ออกก็มีจ้ะ อิ๋วว่าอัน ที่เพิ่นเป็นสีน้ำตาลนี่ก็คือเห็ดอ่อนเด้อจ้ะ บัดพอเพิ่นแก่คักคักแล้วเพิ่นจั่งเป็นสีดำ เบิ่งเพิ่นหัวแต่ออก แต่ก็เก็บได้อยู่เนาะจ้ะเพิ่นก็บ่น้อยแรง อืมงามจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งมุมอีกทางมุมหนึ่งจ้ะ ทางนี้จ้ะ อืม ป๊าดเบิ่งดอกสองดอกนี่ป๊าดเพิ่นกรอบค่ะ เบิ่งสองดอกนี่จ้ะพี่น้องจ้ะพู้นน่ะ เบิ่งขาเพิ่นดูจ้ะยาวยาว เดี๋ยวสิวางไว้ให้พี่น้องเบิ่ง อืม งามคือหยังนี่จ้ะ คันอันใดหลอดน้อยๆอิ๋วก็บ่เอาเพิ่นเนาะจ้ะ อันใดดอกน้อยๆหลอดน้อยๆอิ๋วก็บ่เอาเพิ่นเนาะจ้ะเอาไว้ถ้าเก็บอีกเนาะจ้ะ พู้นน่ะ โอ้ยงามงามจ้าเบิ่งดูพี่น้องจ้า สะออน สะออนนำอิ๋วบ่จ้ะ อืมเบิ่งสองดอกนี่จ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่งดูพู้นน่ะ อืมงามขนาด อืม อืมใกล้ๆกัน โอ้ยคักแน่โพดจ้ะอืมสีเพิ่นกับสีใบไม้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าคือกันคักพู้นน่ะว้ายพาพี่น้องมาเก็บดอกไม้อีกแล้วเนาะจ้ะมาเบิ่งดอกนี้จ้ะพี่น้องใกล้ๆกัน อันกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่มานั่นถึกจังหวะเพิ่นคักอืมจ้ะมาหมานมาม่วนนำอิ๋วอีกเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเห็ดแตรดำคือเก่าจ้าอืมบักงามเลยเพิ่นนั่นเพิ่นพากันหัวแต่ออก อันเซาแหบๆอยู่นี่อิ๋วคลานมาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามันเข้ายากคัก <laughs> เพราะต้นไม้มันนั่นต้นไม้มันใกล้ๆกันต้นน้อยๆจ้ะล่ะเห็ดแตรดำนี่คันคันมีนี่เพิ่นสิอยู่กลุ่มใหญ่เด้เนาะจ้าพี่น้องจ๋าเพิ่นสิอยู่กันเป็นจุ่มเป็นจุ่มเลยจ้ะที่อิ๋วเคยอั่นเคยเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะอืมสีใบไม้เนาะจ้ะงามขนาดพี่น้องจ๋าเบิ่งจุ่มนี่จ้ะพู้นน่ะอันนี้สองดอกเลยจ้ะอืมดอกใหญ่ขนาดจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวอิ๋วสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศป่าเด้อจ้ะอันต้นไม้น้อยๆหลายหลายจ้ะสีใบไม้ก็งามงามเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าหลายสีคือหยังนี่ <laughs> คันตาบ่ดีนี่สิเบิ่งเห็นบ่เห็ดเอ้าแดดก็ออกมาให้อิ๋วพอดีเนาะจ้ะได้ส่องเห็นเห็ดบาดนี้อืมมาจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ยาวๆไปกับอิ๋วเลยเด้อจ้ะมาม่วนนำกันจ้ะเพิ่นสีน้ำตาลอ่อนๆหนึ่งเด้อจ้ะแสดงว่าเพิ่นหัวแต่ออกใหม่อีกแล้วสุดนี้เอ้าขาดจ้อยเบิ่งจุ่มนั่นจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวไปเอาเนาะเดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนจ้ะทางนี้งามงามอืมดอกเดียวจ้ะอันนี้พู้นน่ะ ป๊าด ขายาวยาว อืม งามคือหยังจ้ะพี่น้องจ๋า อืม เบิ่งจุ่มนี่จ้ะ อืม ดอกอัวหลัวคือหยังนี่จ้ะพี่น้องจ๋า งามคัก สะอ่อน ได้ขอนกระตาแล้วพี่น้อง อืม ดอกนี้ก็งาม ดอกนี้ก็งามคักจ้ะ พู้นนะ อากาศก็ดีแล้วบาดนี้ แดดก็ออกแล้ว บาดนี้ก็สิได้เห็นเห็ดสับๆละบาดนี้ หอมอัน หอมป่าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า หอมอัน ใบไม้ หอมขี้ดิน เข้ามาแล้วมันสดชื่นจ้ะพี่น้องจ๋า อืม สองดอกนี่ พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ยุมหนึ่งจ้ะ ยุมนี่ขาสั้นๆ คือคนเก็บนี่จ้ะมื้อนี้ ยุมนี้ <laughs> เพิ่นถูกฝนเนาะจ้ะ เพิ่นละพลอย อืม อืม คือแน่นแท้ดอกนี่ อืม เปิด เปิด พญาเห็ดจ้ะ <laughs> ว่าอยู่เป็นหยังเพิ่นคือแน่นแท้ อืม มีหลายสีเนาะจ้ะ เพิ่นก็เปลี่ยนสีไปคือใบไม้นี่เนาะ เบิ่งกอนี้จ้ะพี่น้องจ๋า งามคัก เดี๋ยวเบิ่งดู ขึ้นมาจั่งใด อื ม จั่งใด โอ้หลายดอกอยู่เพิ่นนั่นอยู่จุ่มกันอยู่จ้ะ อัน ติดขี้ดินหลายอิ๋วก็บ่เอาเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กอนี่จ้ะพี่น้องจ๋า อืม นี่ค่ะฝอยค่ะ ดอกนี้แฮ่งฝอยคัก เอ้าหักจ้อย เพิ่นนั่น กรอบกรอบ เบิ่งพญาเห็ดดอกนี้จ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้พญาเห็ด อยู่ใกล้ๆกัน บ่มีจ้ะพี่น้องจ๋า เอาพี่น้องจ๋ามาเบิ่งจ้าอิ๋วเห็นอัน ดอกไม้ช่อใหญ่เลยจ้ะพี่น้องเห็นนำอิ๋วบ่จ้ะดอกไม้สีดำ ช่อบักใหญ่อยู่ทางหน้าเลยจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าพู้นน่ะ เดี๋ยวไปเก็บนำกันเด้อจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าป๊าดเพิ่นคืออันช่อใหญ่แท้ช่อนี้ พู้นน่ะ คักแน่จ้ะ เดี๋ยวพี่น้องมาเก็บนำอิ๋วเด้อจ้ะ อืมสิเริ่มหม้องใดล่ะก่อน อืมป๊าด เบิ่งดอกนี่จ้ะพี่น้องจ๋า พู้นน่ะ หนึ่งดอกจอนี่กอนี่ อันนี้ดอกที่สองจ้ะ ป๊าดเพิ่นอัวหลัว สมบูรณ์คักจ้ะ โอ้อิ๋วก็บ่อยากเฮ็ดมันแรงเนาะอิ๋วย้านเพิ่นขาด อื้อ ป๊าดเบิ่ง เบิ่งจุ่มนี่จ้ะ อันนี้สองดอกอยู่นำกัน สี่ดอกจ้ะพี่น้องจ้ะช่อนี้ สี่ดอก พู้นน่ะ พู้นน่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่นอยู่นำกัน อืมบักงามเลยจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกช่อนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่ใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันนี่ เปิด ดอกนี่นะจ้ะพู้นน่ะ อืม หนึ่งดอก ป๊าดดอกนี่แม่พี่น้อง พี่น้องจ้าเบิ่งดอกนี่ นี่ดอกที่สองจ้ะ พุ่นนะ โอ้ค่ะค่ะพุ่นนะ พุ่นนะจ้ะสามดอกคือกันจ้ะพี่น้องจ้ะจุ่มนี่ เบิ่งค่ะ พุ่น อืม งามอีหลี งามอีหลีพุ่นนะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาพอ สองช่อนี่อยู่สิได้ อันเกือบเต็มกระตาอีกแล้วแล้วจ้ะเดี๋ยวมาเอาดอกนี้แล้วจ้ะอันนี้ดอกเดียวจ้ะพี่น้องจ้ะ อืมแดงบักงามคือกันจ้ะ ดอกเดียว หมู่นี่กับปะปลายจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่ใกล้ๆกัน อืม งามกันจ้ะ อืม อืม งามจ้ะ พี่น้องจ๋าอิวอัน อิวกำลังสิอันย่างออกไปเด้อจ้ะอิวกำลังสิย่างออกจากป่า หันหันเข้ามาจั่งใดเห็นอัน อันสางหลางอยู่จ้ะอิวก็นึกว่า สิบ่แม่นเนาะจ้ะ ก็เลยว่าเออย่างเข้ามาเบิ่งจักหน่อย เอาแม่นเสยจ้ะพี่น้องจ๋า กลุ่มนี้ กลุ่มนี้อยู่ข้างทางเลยเด้อจ้ะ บักงามเลยจ้ะพี่น้องจ๋า อืม มีแต่ดอกพอดีเก็บเลยจ้ะ พุ่นนะ อืมเบิ่งดอกนี่จ้ะ เบิ่งดอกนี่จ้ะพี่น้องจ๋าพุ่นนะ เบิ่งดูจ้ะ ซ้ำพ่อเพิ่นเอิ้นเห็ดแต่ละเนาะ อืม บักงามเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดูจ้ะ อืม อืม อืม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  เอา อืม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  ตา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  อืม เบิ่งจุ่มนี่จ้ะพี่น้องจ๋า พู้นน่ะ อืม ดีเด้จ้ะนี่อิ๋วหันนั่นหันเข้ามาเบิ่ง อิ๋วละว่าบ่มีเพราะว่าอิ๋วก็ย่างผ่าน สองรอบแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าตอนขาไปอิ๋วก็เลี้ยวเข้ามาเนาะอิ๋วก็บ่เห็น บัดพอตอนขากลับ ก็เลี้ยวเข้ามาเบิ่งอีก แล้วแต่มุมกล้องคือกันเนาะ <laughs> อืมเบิ่งเพิ่นอยู่ตอไม้ เบ้ย นี่ค่ะ บักงามเลยจ้ะกลุ่มนี้ มาจากตอไม้จ้ะ อืม มุมนี้ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกันพุ่นน่ะจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง เปิดดอกเพิ่นใหญ่อีหลี งามนำ สะอาดพร้อม มันเก็บอีหลีเลยจ้ะพี่น้องจ๋า พออีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าช่อหนึ่งจ้ะ อืม สีงาม เบิ่งจ้ะอ่อนๆเลยจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋านี่ดงเก่าอยู่เด้อนะจ้ะดงอัน พญา ดงพญาเห็ดที่อิ๋วได้ลงคลิปที่แล้วแล้วจ้ะ คลิปก่อนหน้านี้ อิ๋วจงเพิ่นไว้ เพิ่นละพากันใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋า อืม ปาดเบิ่งจุ่มนี่ ปาด พู้นนะ อืมเพิ่นยังพากันดอกอ่อนๆอยู่ อยู่น่าสิจงไว้อีกเนาะ อืมได้เก็บละ เสียดาย อืม อืมยังเป็นสีน้ำตาลอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า แล้วว่าแม่นเห็ดหยังจ้ะฝอยๆ อืม อืมดอกใหญ่อีหลีจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดูจ้ะ จ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้กะอิ๋วกะอันขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้า กะม่วนกะหมานนำกันคือเก่าอ่า มื้อนี้กะเกือบเต็มกะตาเด้อจ้ะอัดยัดคือกันจ้ะอันบึดเดียวเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากะหวังว่าพี่น้องคงสิม่วนนำกันเด้อจ้ามื้อนี้อิ๋วกะขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า